ก็เรื่องเงินสามสิบเก้าล้านนี่แหละอันนี้แหละนะ นะครับทำให้วิเดชาตัดสินใจได้ว่าถอย ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> นะอ้อมสุนิสามาทันทีนะครับนะ ก็ ทนายสองต่อเต่านะครับนะผมบอกได้เลยนะ นะเดี๋ยวได้เข้าไปอยู่คนแรกคนที่สองก็จะตามไปติดๆนะครับอยู่ปากเกร็ดนะใกล้ๆเดียนี่เอง นะใกล้ๆเดียนี่เองปากเกร็ดนะครับนะ ก็ อย่างที่บอกอะครับ คือสิ่ง ที่คุณทำมาไว้ตลอดหกปีเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า พังทั้งหมด ใช้คำนี้เลย นะครับพังทั้งหมด ไม่เหลืออะไรเลยนะครับแต่ก็ อย่างว่าไม่ได้เนาะเราตั้งข้อสังเกตได้อย่างเดียว จูงมือกันไปสองพี่น้องตระกูลตอนะ นะสองพี่น้องเดินตาม ฉันตามพี่ชาย บ้านพี่เดีย ติดแม่น้ำด้วยไงเออก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละนะเย็นนั่งเนี่ย ผมว่าตอนนี้อุณหภูมิที่บ้านไม่น่าไม่ประมาณสักยี่สิบเอ็ดได้นะ สวัสดีจ้านะครับขอบคุณครับพี่ซันค่ะนะสวัสดีค่ะเจ๊ผมยาวไปไหนแล้วคะ ใครวะ พี่เท็ดดี้สวัสดีใครใครคือเจ๊ผมยาว ผมอยู่บ้านคนเดียวอย่า อย่าสิ กูยิ่งหนาวหนาวกูกลัวอยู่ด้วยอยู่บ้านคนเดียวจะเป็นเจ๊ผมยาวที่ไหน ตายห่าละ นะ อ๋อ วันนั้นฉันโปรโมท โปรโมทวันลอยกระทงที่ร้าน นพมาศเมื่อวานไงอ๋อโอเค นะ นะ พี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องบอกฝากโปรโมท เรื่องงานโอ้โหแม่งยาวมากกูอ่านไม่ไหวแล้วนะพี่น้อง มันยาวมากกูอ่านไม่ไหวหรอกนะ นะยาวยาวนะ ไม่รู้จะโปรโมทยังไง น้องบิวตี้ติดตามแล้วค่ะนะคะ ก็ ในคดีของ ทนายตั้มเนี่ยผมคิดว่านะ ก็ ดูจากทรงแล้ว เหนื่อย เหนื่อยพี่มดตะนอยสวัสดีครับพี่กุ๊กไก่สวัสดีครับจริงๆเหนื่อยพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ เหนื่อยเลยกูบอกเลย เหนื่อยกว่าที่คิด จริงๆไม่คิดว่าจะเป็นคนแบบนี้คือเดี๋ยวจะบอกแบบนี้พี่เราอะรู้เรื่องหลายๆเรื่องมาตั้งนานแล้วพี่ซันแต่เราก็ ไม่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 ค่อยกล้าพูด ไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยอะไรเพราะว่าเขาอยู่กับตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะนะ ตอนเขาอยู่กับตำรวจชั้นผู้ใหญ่นี่เขาก็สุดฤทธิ์นะ ฮวงจุ้ยต่อไหม ไม่แน่ใจ ใคร จะได้ดื่มฉี่ <laughs> กูกลัวไม่มีโอกาสได้ดื่มมาสิ <laughs> ยังไม่ทันได้ดื่มเลยเข้าไปซะแล้วนะ สั่งมาได้เลยครับนะ ชื่อที่อยู่เบอร์โทรมา เมื่อเช้านี้ก็แบบโอ้โห เข้าห้องน้ำสนุกสนานมากช่วงนี้ผมเข้าห้องน้ำมันมากนะพี่สมัยใหม่สวัสดีครับนะ คือก็ต้องเข้าใจในบริบทก่อนนะครับในบริบทของทนายตั้มเนี่ยต้องเรียนแบบนี้ว่า คือผมว่าทนายตั้มกับ ออสเนี่ย ไออาจารย์ฮวงจุ้ยอ่ะไม่ค่อยได้แตกต่างกันหรอก พอเจอลูกค้ารายใหญ่ ก็ จะมีการหว่านล้อมนู่นนี่นั่นเนี่ยนะ แต่สงสารนะ สงสารพี่เขาที่ โดนไปเป็นร้อยล้านเลยอ่ะนะ นะ ดีดีจ้าพี่ขา ไม่น่าจะเอา นะ น่าจะออกทางช่องทางธรรมชาตินะหลายๆคนตอนนี้ก็ได้เห็น หน้าแฟนของ ไอออสนะนะที่เป็นดีเจนะนะ นะผมพูดได้แล้วชื่อน้องนุกนิกเมื่อวานนี้ผมก็จะพูดแต่พอดีว่าพี่ก้างขอบพระคุณมากค่ะผมก็ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่เพราะว่าเขายังไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร เขายัง เดี๋ยวจะบอกว่าไงดีวะเขายังไม่เปิดนะผมแต่รู้ตั้งแต่เมื่อวานรู้อยู่แล้วรู้แต่ไลฟ์สดตอนบ่ายแล้วล่ะแต่ไม่อยากจะพูดนะครับนะ พี่นิวสวัสดีค่ะน้องนุกนิกนุกนิกนะแต่ตอนนี้พูดได้แล้วเพราะเขาลงทางโซเชียลแล้วนะ นะ นุกนิกตอนนี้นุกนิกน่าจะอยู่กับออสนะ ฝากบอกออสให้ให้ออสออกมามอบตัวดีกว่านะ อย่าให้เขาจับเองเลยนะ นะสวัสดีครับพี่นิวค่ะนะ ฉะนั้นคือเนี่ย สังคมเราอะเราต้องขอบคุณตัวเองนะเว้ยขอบคุณขอบคุณตัวเองเนี่ยอยู่กับสามร้อยกว่าคนคุณเดินไปที่กระจกแล้วขอบคุณตัวเองเลยว่าโชคดีที่เราไม่ได้มีเงินมากมาย การที่เราไม่ได้มีเงินมากมายเราก็ไม่ได้ตกมาเป็นเหยื่อ เข้าใจป่ะ ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งเว้ย เป็นเรื่องที่ดีมากเลยผมเพิ่งฟังจากคลิปของพี่กนก นะครับพี่พี่พี่กนกเนี่ยจะเป็นนักข่าว ไม่ทราบว่าใคร อ่า เคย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 ยินไหมเคยเห็นหน้าไหมสมัยก่อนเนี่ยพี่กนกเนี่ย แกจะทำ อ่าข่าวกับพี่สรยุทธ์ มีใครรู้จักไหม นะ แกดังนะพี่กนกอ่ะ แกเล่าเล่าเรื่องหนึ่งเว้ย ผมชอบนะ คือผมชอบเลยอ่ะ นะสวัสดีค่ะพี่กัสมาค่ะรู้จักเนาะ พี่กนกแกบอกว่า แกมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าพ่อมาเฟียเว้ย เจ้าพ่อมาเฟียเนี่ยนะ ได้จ้าง นะพนักงานคนหนึ่ง ซึ่งพนักงานคนนี้เป็นพนักงานที่ พูดไม่ได้ นะ เป็นใบ้แล้วก็หูหนวก นะที่เจ้าพ่อเนี่ยจ้างก็เพราะว่า มันไว้ใจได้ เพราะมันเป็นใบ้กับหูหนวก นะ สุดท้ายวันหนึ่งไอ้ใบ้กับไอ้หูหนวกเนี่ยนะ ที่เป็นคนดูแลเรื่องตังค์เนี่ยนะ นะ มันก็ขโมยเงินเจ้าพ่อเว้ย เออผมฟังแล้วผมชอบนะขโมยเงินเจ้าพ่อเว้ย ขโมยไปสิบล้านดอลลาร์ เจ้าพ่อโกรธมาก นะก็เลยไปตามทนาย ทนายคนนี้สามารถ สื่อสารกับไอ้ใบ้นี้ได้เพราะใช้ภาษามือเว้ย ใช้ภาษามือในการสื่อสาร นะทนายก็ถามเลยเฮ้ย มึงเอาเงินน่ะของเจ้าพ่อไปไว้ที่ไหน นะ มันก็บอกว่ามันก็ส่งภาษามือกลับนะว่ามันไม่ได้เอาไป พวกคุณกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่มันไม่รู้เรื่อง ไอ้ทนายมันก็เลยบอกกับเจ้าพ่อว่าเจ้าพ่อ มันบอกว่ามันไม่ได้เอาไป แล้วเราสองคนน่ะมาคุยอะไรกับมัน เจ้าพ่อไม่ก็ฉุนเดมันก็ควักปืนมาเลยเว้ย แล้วก็จ่อไปที่ศีรษะ แล้วก็เจ้าพ่อก็บอกไอ้ทนายว่า มึงบอกมาด้วยนะ ถ้ามันไม่พูดกูจะยิงมัน นะทนายก็บอกใบ้ว่า ถ้ามึงไม่พูดนะมึงไม่บอกที่ซ่อนนะมึงตาย ไอ้ใบ้ มันก็ตกใจมันกลัวตายไงมันก็บอกหมดเลยเว้ย ว่าเงินเนี่ยนะอยู่ในกระเป๋าสีน้ำตาล นะฝังเอาไว้ที่บ้านพี่ชายมันเว้ย นะ พอเสร็จทนายก็รู้แล้วไงมันบอกภาษามือมาไง ทนายก็เลยบอกกับเจ้าพ่อ บอกเจ้าพ่อครับเจ้าพ่อบอกทำไมมันพูดอะไร ทนายบอกว่าไงปะ มันบอกว่าเจ้าพ่อไม่กล้ายิงมันหรอก เจ้าพ่อไม่ก็เลยยิงปั้ง นี่ที่พี่กนกเล่านะ <laughs> ที่พี่กนกเล่านะและแกก็จบท้ายว่าไอ้ป่ะ นะ อย่าไว้วางใจทนาย <laughs> ใช่มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เวรดาคือว่าผมฟังแล้วเออดีว่ะ คือแบบ เออแกก็เข้าใจเปรียบเทียบนะ คือตลกมากเลยพี่น้อยสวัสดีครับนะ คือเข้าใจนะเวลาเรามีคดีความหรือมีอะไรอ่ะเราก็ต้องการทนายที่ดี ทนายที่ซื่อสัตย์นะฉะนั้น เราไม่ได้บอกว่าทนายเกือบ แปดหมื่น คนเป็นคนที่ไม่ดีนะเว้ย นะไอ้ที่ไม่ดีมีไม่กี่มีไม่กี่คนหรอกผมบอกเลยไอ้ที่ดีมีเยอะ นะดีเก่ง แต่เขาไม่ต้องการแสง เพราะเขารู้ถึง คุณภาพในวิชาชีพเว้ย คุณภาพในวิชาชีพคืออะไร คือความสามารถความรู้และประสบการณ์ นี่คือเรื่องจริงนะ ฉะนั้น ทนายกลุ่มนี้จะเป็นทนายที่ไม่ต้องการที่จะมีแสง ไม่ต้องการที่จะมีที่ยืนในสังคมเว้ย เขาต้องการมีที่ยืนในอาชีพเว้ย นะส่วนทุกทนายหิวแสงทนายที่ ไปตบทรัพย์เขา นะทนายที่พาลูกความโดนยึดบ้งยึดบ้านทนายพวกนี้ นะ อยู่ในวิชาชีพไม่ได้หรอกเพราะมันเริ่มต้นจากความ ไม่บริสุทธิ์ ต้องเรียนแบบนี้ พี่แคทสวัสดีค่ะนะ นะพี่อุตะสวัสดีค่ะพี่ต้อสวัสดีค่ะนี่เรื่องจริงนะ ฉะนั้น สังคมไม่ต้องตัดสิน ผมเชื่อว่า นะเวรกรรมตัดสินเรียบร้อยแล้วจริงๆนะ ตอนที่ทนายคนไหนที่ เค ซี อะไรวะ โอเคตอนนี้ทนายคนไหนที่โอเคบ้างโอ้เยอะแยะพี่พี่สันทนายที่ดีๆเยอะแยะทนายอีกคนออกมาฟาดลุงนะ นะสวัสดีครับพี่หนิงขานะ คือบางเรื่องบางราวเราต้องคุยกันด้วยความเข้าใจนะว่าทุกอาชีพแบบพี่พี่เชื่อเถอะมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี นะ แต่คนไม่ดีกับคนดีเนี่ยมันจะปะปนกันไปโดยที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าตกลงไอ้คนนี้มันดีหรือไม่ดีพี่เข้าใจที่พูดไหม นะคือมันต้องศึกษามันต้องอะไรหลายๆอย่างเราไม่เราไม่เราไม่ทราบหรอกว่าเขา จะเป็นยังไงนะพี่สายฝนสวัสดีค่ะนะ นะพี่สายฝนคลองถม ผมอะเมื่อก่อนเนี่ยสิบสามปีที่แล้วอะผมขายของอยู่คลองถมนะเว้ย จริงๆอยากฟังพระสายเปรนะป๋าพีระพงศ์สวัสดีครับพระสายเปร นะเพียงแค่อยากได้สกิดนิดเดียวสองล้านก็โอนไปนะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะผมใช้ว่าเป็นอาชีพนะ อาชีพอะไรอาชีพพระ นะ นี่แหละไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายขยันอวดรวยโดนทุกคน นะ เวลาจนต้องจนแบบเงียบๆหรือเวลารวยก็ต้องรวยแบบเงียบๆพี่ตาสวัสดีค่ะนะจริงๆนะไม่ต้องโชว์นู่นนี่นั่นนะ และอีกอย่างหนึ่งคือ การหาเงินในคราบของพระสงฆ์เนี่ยบาปกรรมนะ ในการที่ได้เงินจาก ญาติโยมแทนที่จะนำเงินเหล่านี้ ไปบูรณะ ไปสานต่อพระพุทธศาสนาแต่คุณนำเงินเหล่านี้มาให้กับสีกา ผมว่าแบบนี้ นะไม่ใช่แค่สึกอย่างเดียวแล้วก็รอดนะ น่าจะมีบทลงโทษนะผมว่านะ มันเหมือนเป็นการยักยอกทรัพย์อะจริงๆ เพราะเจตนาของญาติโยม ไม่มี ไม่มีญาติโยมคนไหนอะ ที่ นำเงินไปถวายแล้วบอกว่าเอาไปเลี้ยงสีกานะเอาไปดูแลผู้หญิงนะไม่มีหรอกทุกคนตั้งใจให้เพราะว่าเพื่อเก็บไว้ใช้ส่วนตัวหรือใช้ในการทนุบำรุง นะคืนนี้สองทุ่มอาจารย์เบียร์ นะกับทนวยที่ช่องทนายพัฒน์ไม่ดูไม่ดูจ้ะ ไม่ดู นะ พี่เล็กทิพย์สวัสดีครับไม่ดู นะครับ นะ และจริงๆผมไม่อยากอยากจะให้อาจารย์เบียร์ไม่ต้องไปคุยกับมันหรอกไร้สาระ คนถ้าไม่มีความเชื่อมันยังกราบเด็กอยู่ไม่มีประโยชน์ เหมือนเอาแส้ตีหิน เอาแส้ตีหินน่ะหินมันไม่เจ็บนะ แต่มือเราจะเจ็บ ฉะนั้นบางเรื่องเราไม่ต้องลงจากกระไดไปคุยก็ได้ เข้าใจปะฉันคือผมไม่ดู นะแต่ก็ขอบคุณพี่อุตะนะที่อุตส่าห์พิมพ์มาบอกนะครับนะ Good morning ค่ะบาดามนุกค่ะขอบพระคุณมากที่พิมพ์มาบอกแต่ไม่ดูนะครับไม่ดูนะเปลืองตาและเปลืองเน็ตนะ นี่เรื่องจริงนะคือเขาจะคุยกันตกลงกันอะไรกันอันนี้ผมไม่รู้นั่นเป็นเรื่องของเขา นะผมเอาแต่เรื่องที่มันเป็นประโยชน์มากกว่านะฉะนั้นถ้าจะต้องเปลืองเน็ตทิ้งแบบนั้นกูนั่งกินเบียร์ นั่งดูหนังโป๊ดีกว่าน่าจะมีประโยชน์และสนุกกว่า นี่เรื่องจริงนะ แล้วผมก็ไม่อยากให้อาจารย์เบียร์ลงไปคุยด้วยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ไม่มีประโยชน์กับคนคนนี้ ต่อให้อาจารย์เบียร์จะเทศสอนขนาดไหนคนน่ะมันต้องรู้ด้วยตัวเอง แต่ถ้าเกิดไม่รู้ด้วยตัวเองพูดไปสอนให้ดีขนาดไหนเราก็ไม่สามารถทำให้เขาดีขึ้นได้ เขาต้องปรับปรุง ตัวเองนะพี่มาริกาสวัสดีครับนะเป็นการ present ของทนายพัฒน์เพื่อต้องการจะให้คนเข้าไปดูผมรู้สึกแบบนั้นนะ แล้วผมก็ไม่รู้จักทนายคนนี้ด้วยนะ ฉะนั้นคือผมไม่ได้รู้สึกว่าผมต้องเข้าไปดู นะ นะอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะใครจะเข้าไปดูก็เข้าไปดูนะแต่ผมไม่นะ แล้วผมไม่ชี้นำด้วยเผื่อบางคนอยากจะรู้ว่า อาจารย์เบียร์จะสอนอะไรกับไอ้ทนวยคนนี้ แต่ผมไม่ดู นะครับนะ ผมเป็นคนใช้ชีวิตแบบ อย่างนี้แหละอินดี้อินดี้หน่อยนะ นะคือต้องการให้คนเข้าไปดูอ่ะแต่พอดีว่ากูไม่ใช่เหยื่อ นะผมไม่ใช่เหยื่อแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้อยากรู้ด้วยว่า เขาจะตกลงเขาจะคืนดีกันเขาจะอะไรอันนี้ไม่อยากดูไม่รู้ไม่อยากรู้ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์กับชีวิต แล้วก็ไม่มีประโยชน์กับสังคม นะแต่ผมเชื่อว่า อาจารย์เบียร์สอนให้ตายนะ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสันดานคนได้ นะฉะนั้นคือ สันดานเปลี่ยนยากมาก นะถ้าเป็นนิสัยยังพอได้อยู่พี่ชาติสวัสดีครับนะ นะถ้านิสัยยังพอเข้าใจได้แต่สันดาน ยาก นะ มันมันลงลึกละ คนเราถ้ายังดูถูกศาสนาอื่นได้ผมว่าไม่ใช่คนที่ดีละ ไม่ใช่คนที่คุณเคารพ นะ การเหยียดเพศอย่างเงี้ยผมรับไม่ได้ นะเหยียดเพศ นะอย่างล่าสุดมีพระเหี้ยตัวหนึ่งก็เหยียดเพศอย่างเงี้ยผมก็รับไม่ได้ นะฉะนั้นคือ ผมเป็นคนที่ชัดเจนมากนะ การที่เราจะยกมือไหว้ใครสักคนหนึ่งไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาอายุเยอะกว่าเราต่อให้เขาอายุน้อยกว่าเราแต่เขาเป็นคนที่น่าศรัทธาผมก็ไหว้นะเว้ย นะฉะนั้นคือผมก็จะบอกว่าตอนนี้ผมมีเรื่องอยู่สองเรื่องในชีวิตผมที่ผมอยากจะทำมากหรืออยากจะบอกมาก เรื่องของสำนักพุทธช่วยดูแลพระนอกรีตนิดหนึ่งนะครับแบบนี้มันชัดเจนนะครับฝากดูแลด้วยสภาทนายความนะฝากดูแลด้วยนะครับอย่านิ่งกัน นะอย่าเลือเกลือ นะสถานที่ที่เป็นสถานที่ที่น่าควรเคารพของวิชาชีพหนึ่งวิชาชีพอย่างอาชีพทนายความเนี่ย ผมว่ามันควรจะมีความชัดเจน ยาโนเบลสวัสดีครับเพราะไม่งั้นนะเดี๋ยวเราจะเห็นคนเหล่านี้ออกมาทำพฤติกรรมเลียนแบบที่มันไม่ถูกต้อง นะ จริงๆอยากให้ อาจารย์เบียร์ save ตัวเองจริงๆเดี๋ยววันที่สิบสองเนี่ยผมก็จะไปหาอาจารย์เอากระโถนไปให้ นะ แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยอาจจะไลฟ์สดนะแต่ก็ คงไลฟ์อยู่ประมาณหนึ่งนะครับว่าเราเออเรามาหา แล้วผมไม่เชื่อว่าอาจารย์เบียร์เนี่ย แกเป็นคนที่น่ารักนะ แกเป็นคนที่สอนทำ ในรูปแบบที่ชัดเจนนะจับต้องได้ จัดให้ enjoy สวัสดีครับพี่ขา นะ ฉันคือเวลา ไปคุยกับคนที่ไม่เปิดใจอ่ะมันลำบาก จริงๆเวลาจะคุยอะไรกับใครก็แล้วแต่ต้องเปิดใจคุยนะ นะแล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็ เขาก็จะมีข้อแย้งอ่ะคือคนคนนี้ จะแถตลอดแถทุกเรื่อง นะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เข้ามาในชีวิตเขาจะแถตลอด นะฉันคือ ผมก็อยากจะบอกอาจารย์เบียร์ว่าไม่น่าไปขึ้น นะ ไม่ควรให้ค่า ไม่รู้นะผมคิดแบบนี้นะ นะ นะ บัวเต่าถุยนะ ผมเห็นตอนนี้ก็ รู้สึกว่ามีคนเข้ามาเช็คผมบ่อยมากนะ นะ รู้สึกว่าจะเป็นคุณหลุยใช่ไหม คุณหลุยนิมิตเทวติใช่ไหม นะเข้ามาเช็ค ไลฟ์ผมบ่อยมาก แต่ผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนิมิตเทวานะเพราะเขาก็เงียบๆไปแล้วนะก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรก็รอดูแค่เรื่องของคดีความที่ อ่า อ่ามันกำลังอยู่ใน อ่าการตัดสินของศาลนะนะเมื่อคืนก็ไปป่วน ต้นอ้อเหรอ นะ ก็ มันไปตามกระบวนการไปแล้วนะ ก็ทำตามนั้นแหละครับตามกระบวนการไป นะ อะไรที่มัน เข้าสู่ศาลแล้วผมจะไม่ค่อยอยากยุ่งหรอกนะอา อาจารย์เบียร์ สอนให้อยู่ในโลกของความเป็นจริงอ่าอันนี้จริงผมเข้าไปฟังผมรู้ เดี๋ยวนี้ทำไมไม่เห็นจอนนี่ไลฟ์เลยจอนนี่เขาน่าจะไลฟ์ในบ้านแดงนะพี่สมัยใหม่เขาไลฟ์ในบ้านแดงกันส่วนมากนะ ประเด็นเอาทนวยขึ้นมากับอาจารย์ทำไมเออผมก็คิดอย่างนั้นแหละนะเพื่ออะไรไม่รู้นะ คือ มันเหมือน อาจารย์เบียร์แกสอนทำเหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนกินข้าวอ่ะ เหมือนกินข้าวอ่ะ นะการกินข้าวเนี่ยเราจะรู้ และสัมผัสอยู่ตรงหน้าได้เลยว่ากับข้าวที่เรากินอยู่อร่อยหรือไม่อร่อย เข้าใจป่ะฉันคือการสอนธรรมของอาจารย์เบียร์เนี่ยมันจะอยู่ในหลักของความเป็นจริง เข้าใจไหมพอมาอยู่หลักของความเป็นจริงคนที่ฟังมันจะเข้าใจง่ายไง มันจะรู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นแบบนี้อ๋ออันนี้เป็นแบบนี้อ๋ออันนี้เป็นแบบนี้ เหมือนเหมือนอาจารย์เบียร์เขาเสิร์ฟของที่เรายังไม่ได้บอกอาจารย์เลยว่าเราชอบไม่ชอบแต่เขาเสิร์ฟมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยอาจารย์รู้ได้ยังไงวะว่าเราชอบกินไอ้นี่ เข้าใจไหม ไอ้ผมเปรียบเทียบแบบนี้นะ นะ ทนายพัฒน์ทำไม่ถูกอย่างก็คงคงเป็นแบบนั้นอ่ะเนี่ยมันจะมีทนายแบบเนี้ยออกมาในรูปแบบเนี้ย เข้าใจปะ ทนายจะมีทนายแบบเนี้ยออกมาในรูปแบบเนี้ย นะซึ่งถามผมนะผมเฉยๆมากเลย นะ คือ ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าตื่นเต้นในการที่ต้องเข้าไปดูอะนะสภาทนายความไม่กล้าตรวจหรอกครับเพราะมันมีเรื่องหมกเม็ดเยอะนะต้องตรวจทุกเรื่องนะ นะพี่สัญญาแบตเตอรี่บอกนะอยากดังนะสวัสดีครับพี่ปุ้ยนะ ผมไม่รู้อะนะว่าบริบททำเพื่ออะไรแต่ผมก็สึกเฉยๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการ ชักนำในการที่จะไม่ให้ไปดูเขานะแต่ผมผมไม่ดูเฉยวันก่อนขึ้นไลฟ์โดนทัวร์ลงใช่ไหม นะ เนี่ยมันจะมีทนายอย่างเงี้ยออกมาแล้วก็ปากแจ๋วๆหน่อยพูดจาอะไรเงี้ยนะ คือมันเลยกลายเป็นว่าพฤติกรรมของ วิชาชีพแม่งเริ่มเสื่อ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 ม จริงๆวิชาชีพเนี่ย เมื่อก่อนนี้นะเราจะรู้สึกว่าวิชาชีพทนายนะสวัสดีค่ะนะเป็นวิชาชีพที่ทรงเกียรตินะ เป็นตัวแทนหรือเป็นคนที่มีความรู้เรื่องกฎหมายแต่สมัยเนี้ยเนี่ยดูเด็มาทำกันจนแบบแม่งพังพินาศหมดเลย นะ อ๋อเลิกติดตามมาแล้วใช่ไหม ดาวดีจัก นะเดี๋ยว พอฟังแบบนี้เดี๋ยวหาว่าผมแม่งไปโจมตีทนายพัฒน์ไม่ใช่นะผมไม่ได้โจมตีนะแต่ผมแค่รู้สึกว่า ทำใน สิ่งที่เหมาะที่ควรดีกว่านะเราเป็นทนายเราไม่ใช่นักข่าวฉะนั้นคือการเป็นทนายก็ไปให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายมันน่าจะโอเคกว่า นะ ให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายหรือไม่ถ้าเกิดไม่อยากเป็นทนายแล้วอยากจะเป็นนักข่าวก็ก็เป็นนักข่าวเอาสักอย่างหนึ่ง คือชีวิตคนเราเนี่ยนะ มันจะต้องมีอะไรที่มันเด่น นะ รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แม่งเจ๋งว่ะอย่างพี่เดชาแกชัดเจนนะว่าแกไม่ว่าความแล้วแต่แกจะให้ความรู้เรื่องกฎหมาย อ่ะอย่างเงี้ยชัดเจนถูกไหมทนายดีมีทุกทุกอาชีพครับมีทั้งดีและไม่ดีพี่เชนจริงๆเราไปเหมารวมไม่ได้หรอกนะนี่เรื่องจริงนะ เราเหมารวมไม่ได้หรอกครับนะมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะ แม่เมย์สวัสดีครับแม่เมย์มีพี่ท่านหนึ่งอยู่ต่างประเทศผมให้เบอร์แม่เมย์ไปแล้วนะเดี๋ยวเขาจะ อ่าโทรศัพท์ไปดูดวงกับแม่นะเมื่อเช้านี้เขาส่งมาละเขาขออนุญาต บอกว่าไม่ต้องขอเลยเดี๋ยวผมให้เลยนะแม่เมย์นี่เป็นหมอดูมายี่สิบห้าปีแม่นมากกูบอกเลยว่าแม่นมากใครยังไม่ติดตามแม่เมย์ฝากติดตามด้วยนะ Get Mobile เนี่ยนะ จี อี ที เนี่ยนะ นะแกดูดวงแม่นมากแม่นเลย นะ แกดูบรรดา ดารากับตำรวจข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ พูดถึงอะไร อ่ะบางคนก็พูดมากนะเขาคงไม่มีคอนเทนต์อะไรให้ทำ คือ แหมจะเรียกว่าอะไรดีอะนะ ไม่เดี๋ยวเขาโทรหาหาแม่เมย์เองครับนะคือเดี๋ยวจะบอกแบบนี้ครับว่า อย่างผมเนี่ยอย่างผมเนี่ยอยู่ภาคประชาชน ผมสามารถพูดเรื่องข่าวได้แต่ข่าวเนี่ย ผมก็จะเอามาจาก บรรดา สำนักข่าว เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าผมต้องขอบคุณนะขอบคุณไว้ก่อนเลยพี่ๆนักข่าวกับพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆคนนะ ที่เอา ไลฟ์ผมเนี่ยไปลงในบ้านแดง นะต้องขอบคุณนะอย่างแรกคือ เวลาคนเข้ามาดูอ่ะเขาจะได้รู้ว่าเออข่าวบางข่าวเป็นยังไงมีพี่ๆที่เป็น เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศ ดูไลฟ์ผมไม่ทันเพราะเวลามันไม่ตรงกันเขาก็เข้าไปดูในบ้านแดงอะไรอย่างเงี้ย นะฮะฉะนั้นคือเวลาผมพูดอะไรเนี่ยถ้าผมไม่ clear cut เกี่ยวกับเรื่องของ ของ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 ข้อมูลนะผมจะไม่พูดเลยนะเว้ย ผมจะพูดต่อเมื่อผม clear cut แล้วว่าข้อมูลนี้แม่งเป็นข้อมูลที่จริง เป็นข้อมูลที่ถูกต้อง ผมคิดแบบนั้นนะ ขอบพระคุณมากค่ะแม่แม่เมย์ขาสวัสดีค่ะพี่เปิ้ลค่ะนะ นะ คือต้องต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่า ด้วยบริบทของโซเชียลเนี่ยมันมันว่ากันไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันคือสาธารณะ นะพอมันเป็นสาธารณะแล้วเนี่ยต้อง ต้องระมัดระวังค่อนข้างเยอะไปดูทนายไพศาลกับทนายแก้วไปรวม แก๊งนันเน็กพี่ป๋องไอ้นันเน็กพี่ป๋องพี่หอยแม่งมันอยู่แล้วนะไปก่อนนะจ้า love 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 นะพี่รัฐสวัสดีค่ะเห็นไหม